ไหนปลา มาดูปลาหน่อยสิ โอ้ มันก็หนักเด้อ สวยๆ ไผสิเอา
ผมว่าสิเอานำเราจาก 200 ครับ
ถืกกันแน่ มันคือเฮ็ดไปดีแท้ ปลาไม่แต่ตัวงามไหมเนาะ
ไว้ใส่มดแดงครับ
<laughs> ก้อยใส่มดแดงมา เอาพันปลาไว้แล้วเนี่ย สิเฮ็ดปีนเผาของเพิ่นลงพุ่นเด้
ไอ้ฝรั่งเนี่ยมีแต่เติมมือลงไป
มือไฟก็ใส่ไปรวด มันแต่หนูถืกปืนนี่กินดอกเว้ย ไอ้ผู้ใดว่าสิเอาอีกผู้หนึ่งอยู่เทิงติ
ฮะ
ถืกบ่ถืกแก่นี่ ห่มดีของบ่ถืกปลา ลองดู มุมนี่ สวด สวด สวดให้พี่น้อง บ่สวดให้เลยตัวนี้ นี่เลย บ่ได้จับอยู่เลย มิดๆ ก็มีปลาอยู่ ใส่สวยๆ เลยพี่น้อง ใส่ปลา 2 เส้น พูนอยู่กลางน้ำด้วยพูน หายจ่อย บ่มีจ่อย เอาใหม่ดู หมานบ่บัดนี่ ดูยกก็ดูได้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง วันนี้พามาทัวร์กับยกสะดุ้งเด้อ ไผมักแนวหากินนะ พอได้ตักเด้อ บาทละ ประมาณบาทละขีด บาทละ 10 กว่าตัว ผู้ขึ้นไปขายผู้ได้หลายก็ได้ เอา สองด่างมาลุ้นดูไผสิมันนี่ ด่างนี่กับด่างนี่ เอาดู ของผู้นี้เป็นไง ของผู้นี้หายจ่อยได้ตัวหนึ่ง ของผู้นี้ก็บ่มีจักตัว เอาดูฟังพุ่น ผู้ฟังพุ่นเป็นไง มิดซีดี มิดซีดีเลย ยังพอแล้วติ สิขึ้นมาแล้วติ เอาดึก ดึก หายจ่อย เฮามีเลยพี่น้อง บ่ถืก เบิ่งผู้นี้ดูบัดนี้ ตั้งแต่ผู้ถืกดีๆ เสื้อส้มๆ ยังบ่ถืกนะบัดนี้ อ๋อ มีบ่ ผู้อยู่แก่นี่ได้อยู่บาทละ 2 บาทละ 10 ได้อยู่ แต่สะดุ้งเราด่างไงเด้ ทำมาหากินพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ได้หวงห้ามดอก เพราะว่าก็ซ้ำบ่ได้นั่น เอาลุ้นดูปลาขาวใหญ่สิเต้นบ่ เอา อันนี้เราคือขวมแล้ว เราไปใส่แล้วเจ้าของเรา มันบ่เหี่ยบ่ละติปลาเรา ไปใส่ล่ะ ห่านเราปีนเผาแล้วเด้อ <laughs> ฮะ ปลาเราไปแล้วติ คนบ่อยู่สะดุ้งปีนเผาแล้ว เอ้ย มันปีนขาสีกลางด่างเลยเด้อพี่น้อง เจ้าของมันบ่อยู่ เออ ไอ้บ่ดังนี่ นะเราก็พอได้อยู่คู่บาทเด้บ่บาทละหลาย พุ่นก็ได้อยู่พุ่น เอาดูอันนี้ ยืด ยืด ปลามันกลัวรถดำเลยพี่น้องเลยมันไม่มาเลยพุ่น นั่น มันได้ยินเสียงอันรถดำมันบ่มาหรอก นี่มันย่านบาดจังซี่ ของสั่น มันบ่มีป่าบ่ในเข่ง
ตะลง
มันตั้งเป็นหยังเป็นหินบ่ข้างใต้หรือเป็นหยัง
เย็น
หินคือยังเฮาเหยียบอยู่นี่บ่
คือกันลงไปเลิกสายตั้ง
ไม่ได้เฮ็ดคือเราได้ขี่กะติก็คือเราน่ะ
พี่ถือเลขมา สามตัวตรงเนาะอีพี่
อืม
เอา
ถึงว่าเศร้าเมียไอ้ตัวเตี้ย
หลวงปู่มันบอกเลข 896 เลขล่างออกตัวไหน
เลขล่างออก98ออก89ซื้อ98ซื้อลอตเตอรี่98
ว่าแล้ว
หาตังค์เลย
คนตนปลามันก็เครียดตอนนั้นก็ปีนท้องกันตัวเนาะตั้งก็ได้ คนบ่อยู่นำ ผู้เก็บกู้มาเลยกำลังสิมานี่
ว่างงางเลยวันนี้ มีปลาตัวมันเครียด
<laughs> มันบ่ถือปลาเลยติ มันคือเก็บกู้แล้วบ่ถือติ มันคือเก็บกู้มันสิเมื่อไหร่ติ โอ้ย ดึก คือว่า ปลาบ่เต้นนี่บ่คือแล้วเนาะ ยกขึ้นมานี่ปลาเต้นดงเด้งเด้งคือเด้ เอามาลุ้นกันสองดัง ดังนี้กับดัง แล้วฝั่งนี่ถืกดีอยู่ข้างหลังนี่ นั่นน่ะ ถืกอยู่ ฝั่งนั้นพอได้เก็บอยู่ เราพอได้ตักอยู่อันนี้เด้ อันนี้มิดจ้อยบ่ มิดซีดีเลย เอา เอา
ซื้อ 86 แม่ตุ๋ยตัวสั่น เลข 86 ตัวตุ๋ยวะ
เอา ของบ่ ของหรือค่า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ มันขึ้นไม่ได้แล้ว ติดแล้ว อ๋อ บ่ได้ลงหมดซะบ่บาดนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ